พาดหัวข่าววันนี้ ราคาทองคำวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งปรับราคาครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน กราบสวัสดีครับ สวัสดีผม บ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ